คำถามที่สิบเอ็ดครั้งที่เจ็ดสิบสี่ตอบปัญหาคุณทรายถึงข้อที่แปดให้ตัดวัฏสงสารขอเชิญผู้ใฝ่ใจในธรรมะที่ต้องการหลุดพ้นจากวัฏสงสารรับฟังได้เลยนะเจ้าค่ะ
เจริญในการพัฒนาตัวเองสู่ความพ้นทุกข์ตัดวัฏสงสาร เป็นพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระเจ้าทุกคน <coughs> ตอนนี้เราพูดถึง นิวรณ์ห้าเรื่องกามนะ หรืออภิชฌาวิสมาโลภะ เพ่งเล็งกล้าละโมบให้สมใจตน <coughs> ไอ้ละโมบนี่ก็คือกาม ความกำหนัดยินดี ไอ้ความโลภโลภให้สมใจตัวเรา โลภที่ได้มาเสพตามที่เรามีความกำหนัดยินดี นะ ก็อาตมาก็ได้จะยกตัวอย่าง คือยกแล้วแต่ว่าจะขยายเอา พระไตรปิฎกมาอ่านสู่ฟัง <coughs> ข้อต่อไปก็จะยกพระไตรปิฎกเล่มที่ สามสิบสี่เนาะ ข้อหนึ่งพันหกสิบห้าหน้าสองสามหน้าสองเจ็ดสอง <coughs> อกุอกุศลธรรมสาม อกุศลธรรมก็มี โลภโกรธหลง หรือราคะโทสะโมหะนี่แหละนะ ทีนี้ไอ้โลภก็คือราคะเนี่ย <coughs> คือความกำหนัด นะพูดถึงเข้าใจลักษณะของอภิชฌา คือราคะเนี่ย <coughs> หรือความโลภอันเดียวกัน มันเกิดจากความกำหนัด คือคืออันเนี้ย เป็นการอธิบายของพระสารีบุตร <coughs> ความกำหนัดความกำหนัดนัก ความคอยตามอารมณ์ นึกถึงสภาพความเป็นจริง ความยินดีความเพลิดเพลิน ความกำหนัดด้วยอำนาจความเพลิดเพลิน ความกำหนัดนักแห่งจิตความอยาก ความสยบยอมความหมกมุ่นมุ่นความใคร่ ความรักใคร่ความคล้องอยู่ ความจมอยู่ธรรมชาติที่คล้าไป คือเป็นธรรมชาติที่จะหลุดออกไปจากตัวเราอะ ธรรมชาติที่หลอกลวงธรรมชาติที่ยังสัตว์ให้เกิด ธรรมชาติที่ยังสัตว์ให้เกิดพร้อมธรรมชาติที่ร้อยลัดเราธรรมชาติที่มีข่าย ธรรมชาติกำซาบใจ ธรรมชาติที่ซ่านไป ธรรมชาติเหมือนเส้นได้ มันมันเยอะมันยาว มันกระยุ่มกระยุ่มก็จะมั่วกันไปหมดอะ ไม่รู้อะไรเป็นอะไร <coughs> ก็บอกไม่รู้จักเหตุจักผลไง ไม่มีเหตุผลหรอก ธรรมชาติที่แผ่ไป ธรรมชาติที่ประมวลมา ธรรมชาติ ที่เป็นเพื่อนสองจำได้ไหม ปณิธานนะคือตั้งใจ ธรรมชาติที่นำไปสู่ภพ ตัณหา เหมือนป่า ตัณหาเหมือนดง เป็นความเกี่ยวข้อง เป็นความเยื่อใย เป็นความห่วงใย เป็นความผูกพัน มันดูดีนะ ห่วงใยผูกพัน นี่แหละเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์ละ ความหวัง กิริยาที่หวัง ภาวะที่หวัง ความหวังในรูป มหาปุริสอุปาทายรูปนะ ความหวังในเสียง ความหวังในกลิ่น ความหวังในรส ความหวังในสัมผัส ที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ ชวนให้รักจะใคร่พาใจแล้วไปกำหนัด <coughs> ธรรมชาติที่นำไปสู่ภพ ตัณหาเหมือนป่า ตัณหาเหมือนดง ความเกี่ยวข้อง ความเยื่อใย ความห่วงใย ความผูกพัน ความหวัง กิริยาที่หวัง ภาวะที่หวัง ความหวังในรูป ความหวังในเสียง ความหวังในกลิ่น ความหวังในรส ความหวังในโผฏฐัพพะคือสัมผัสนั่นนะ ความหวังในลาภ ความหวังในทรัพย์ ความหวังในบุตร ความหวังในชีวิต ธรรมชาติที่กระซิบ เฮ้ยเอาสิ ไปสิ จีบเลย จีบเลย ธรรมชาติที่กระซิบทั่ว ธรรมชาติที่กระซิบยิ่ง ความกระซิบ กิริยาที่กระซิบ เย็นนี้สองทุ่ม ที่เก้าเวลาเดิม อาตมาไปเจอเด็กนักเรียน เด็กนักเรียนที่ที่ ที่วัดนะนะ <coughs> ไอเด็กผู้ชายก็นัดเด็กผู้หญิง หน้าวัดหน้าวัด แต่หน้าวัดเนี่ย ไอ้ข้างหน้ามันอีกที่หนึ่งเขาเรียกหน้าวัดเหมือนกัน อีกที่ก็เรียกหน้าวัดเหมือนกัน <laughs> มันก็ไปคอยคนละที่ ทีนี้ครูอาจารย์ก็เดินตรวจดู เอ๊ะไอเด็กคนนี้มายืนทำไมอยู่แถวๆนี้ ก็เดินไปดูอ้าวไอเด็กผู้หญิงมายืนอยู่ มันข้างๆวัดแต่มันเป็นด้านหน้า เคยเห็นไหม การเข้าวัดเนี่ยนะบางทีก็มีเข้าด้านหน้าบางทีก็เอาข้างๆเป็นเป็นเหมือนที่อยู่ธรรมาเนี่ย ด้านหน้าเนี่ยนะปรากฏว่ามันมีต้นไม้ มาบัง มันจะเข้าข้างๆแต่ที่มันไม่กว้างไงก็เลยพอรู้ <coughs> ก็เลยจับได้ ธรรมชาติที่กระซิบธรรมชาติที่กระซิบทั่ว ธรรมชาติที่กระซิบยิ่ง ความกระซิบกิริยาที่กระซิบภาวะที่กระซิบ ความละโมบ กิริยาที่ละโมบ ภาวะที่ละโมบ ธรรมชาติเป็นเหตุสมสารไป ภาวะใคร่แต่อารมณ์ดีๆอารมณ์กำหนัดนะความกำหนัดในฐานะอันไม่ควร ความโลภโลภเกินพอดี ความติดใจ กิริยาที่ติดใจ ความปรารถนา ความกระยิม ความปรารถนานัก กามตัณหาภวตัณหา วิภวตัณหา รูปตัณหาอรูปตัณหา นิโรธตัณหา รูปตัณหา สัทธตัณหา สัทธะคือเสียงนะ คันธะคือจมูกคันธะตัณหา รสตัณหาโผฏฐัพพะตัณหา ธรรมตัณหาโอคะโยคะ คันธะ โยคะโอคะก็ กามภพทิฏฐิอวิชชา อุปทาน นิวรณ์ อาวรณ์เครื่องปิดกั้นเครื่องผูกอุปกิเลสอนุสัยปริยุทธาน ปริยุทธานกิเลสหยาบหยาบ ตัณหาเหมือนเถาวัลย์ ความปรารถนา และติดอยู่ในวัตถุที่มีอย่างต่างๆมูลแห่งมูลเหตุแห่งความทุกข์ มูลเหตุแห่งความทุกข์นะ เหตุแห่งทุกข์ทุกข์สมุทัยเป็นบ่วงแห่งมาร เป็นเบ็ดแห่งมารเป็นวิสัยแห่งมาร ตัณหาเหมือนแม่น้ำตัณหาเหมือนข่าย ตัณหาเหมือน เหมือนเชือก มันรัดเราไว้ไงตัณหาเหมือนสมุทร อวิชชา อกุศลมูลคือโลภะ นี่คือชื่อของกามชื่อของโลภะ นะ มันเยอะแยะมากมายเป็นสภาวะซึ่งละเอียดมากเลย นี่ถ้าเรารู้ไม่ทันเนี่ย ถ้าเรารู้ไม่ทันเนี่ย เราก็จะไปติดมัน โดยเราไม่รู้ว่าเราติดนะแต่เราติดแหละ ไอเนี่ยเธอจำแล้วจำสภาวะของแต่ละจุดแต่ละจุดไว้ อาตมาเคย บอกสอนพวกเราว่า <coughs> ไอ้พวกกิเลสตัณหาอุปทานอย่าปล่อยมันตัวใหญ่ เปรียบเหมือนต้นไม้ต้นไทร ถ้าปล่อยนานไว้มันใหญ่ พอมันใหญ่แล้วยากที่จะจัดการกับมัน เพราะงั้นถ้าเห็นมันต้นเล็กๆถ้ามันอ่อนแผ่วแรกโผล่มานิดนึง รีบถอนรีบถอน มันจะง่าย แต่ถ้ามันใหญ่แล้วโอ้โห ต้องเอาแมคโครแมคโครมาขุดก็ยังไม่หมด เพราะมันซ่านไปทั่ว นะ ทีนี้พระไตรปิฎกเล่มสิบ หน้าสองร้อยแปดสิบหก ท้าวสักกะก็ถามพระพุทธเจ้าว่า อารมณ์อันเป็นที่รักและไม่เป็นที่รักเนี่ย มีอะไรเป็นเหตุ มีอะไรเป็นเหตุเกิด มีอะไรเป็นกำเนิด มีอะไรเป็นแดนเกิด เมื่อไม่มีอะไรจึงมีอารมณ์อันเป็นที่รักและไม่เป็นที่รัก เมื่อไม่มีอะไร จึงไม่มีอารมณ์เป็นที่รักและไม่เป็นที่รัก ภาษาเข้าใจยากหน่อย แต่เธอจำดีเขาถามว่าอารมณ์มันเป็นที่รักแล้ว ไอ้ไอ้ชอบไม่ชอบนี่แหละ นะ มันเหตุต้นเหตุเกิดจากอะไร อะไรเป็นเหตุเกิด อะไรเป็นที่กำเนิด อะไรเป็นแดนเกิดของมัน เมื่อ เมื่อไม่มีอะไร อารมณ์มันเป็นที่รักและเป็นที่รัก จะมีหรือไม่มี เพราะไม่มีอะไร พระเจ้าตอบว่า อารมณ์มันเป็นที่รัก ได้ยินเสียงระฆังหรือเปล่า สมัยอาตมาปฏิบัติธรรมใหม่ๆตอนยังวัยรุ่นดู ได้ยินเสียงระฆังตอนเช้า อาตมาพูดกับเพื่อนๆว่า ระฆังผี นอนกำลังมัน ระฆังผีมันเคาะ อาตมาตื่นมัน สลัดหัวงอกงอกงอก มันต้องฝืนต้องทนจริงๆเลย พระเจ้าตอบว่าอารมณ์อันเป็นที่รักและไม่เป็นที่รักเนี่ย มันเกิดมาจากฉันทะ ฉันทะคือความพอใจ ในที่นี้หมายความว่ามันไม่อิ่มไม่เต็มหรอก ในเรื่องตัณหา ตัณหามันไม่อิ่มไม่เต็ม ตัณหามีลักษณะห้าอย่าง ที่จะทำให้ไม่อิ่มไม่เต็ม นะ หนึ่งไม่อิ่มไม่เต็มในการแสวงหา เอออยากไปเธอ แสวงหาเรื่อยแล้วมันมันไม่พอหรอก มันไม่อิ่มไม่เต็ม สอง ปฏิลาลาภฉันทะ ไม่อิ่มการได้มา ได้เยอะสิดี ได้เงินมากๆสิดี ไม่ถึงความจริง ก็สาม บริโภคฉันทะ ความไม่อิ่มในการใช้สอยมัน ข้อสี่ สันนิธิฉันทะ ไม่อิ่มในการกักตุน ข้อห้า วิสัญชนะฉันทะ ไม่อิ่มในการจ่ายทรัพย์ออกไป เนี่ยลักษณะตัณหามีลักษณะห้าอย่างมันไม่อิ่มไม่เต็ม วิธีกำจัดฉันทะคือกำจัดฉันทราคะ ไม่ให้มันมี เพราะถ้ามีมันจะไม่เต็ม ต้องไม่ไม่มีอย่างเดียว ต้องฝืนต้องทน นะ ต้องพิจารณาเพื่อความเบื่อหน่าย และคลายกำหนัดให้ได้ พระเจ้าให้อยู่ได้ธรรม นะ ต้องสลัด อัสสาทะอัสสาทะคือจิตไปยินดีกับมัน ให้มันนิพพิทาเบื่อหน่ายให้ได้ ก็จะยกสามสูตร พระเต็มหลวงที่ยี่สิบสองข้อเจ็ดสิบสามหน้าร้อยยี่สิบสาม ต้องเป็นผู้อยู่ได้ธรรม ไม่ว่าเธอจะเรียน <coughs> จะพูด จะแสดงธรรม จะสาธยาย จะติดตอง <coughs> จะไปไหนทุกๆอิริยาบถของทุกๆอิริยาบถของเธอ เธอต้องตามตรองตามเพ่งตาม ไม่ปล่อยให้เวลาล่วงคืนไปล่วงไป โดยต้องทำความหลีกเล้นเสมอ ไม่ใช่หลีกเล้นนี่ไม่ใช่หมายความว่า หลีกเล้นเอาตัวออกไป หลีกเล้นคือหลีกเล้นจากกามตัณหา พอมันอิ่มไม่เต็ม เธอต้องหลีกเล้น พยายามหลีกเล้นเสมอ แต่เดี๋ยวใจเธอไปแล้วนึกอีกแล้วนึกอีกแล้ว ยิ่งได้ง่ายๆนะเอาละสะกิด เดี๋ยว เนี่ย เพราะใจมันเรียกร้องไง นะเอาลองคิดดูดูดี เดี๋ยวเพื่อนชวนกินไหมเอากิน กามมันมาทั้งหมดเลยนะ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสมีหมด เธอต้องตัดให้หมด พยายามตัดให้หมด แต่ส่วนใหญ่พยายามจะเพิ่มให้ครบห้า มันก็ มันยังยากไง เธอต้องหลีกเล้นให้หมด ไม่ติดในรูปไม่ติดในรส ไม่ติดในกลิ่นเสียงไม่ติดในสัมผัส ไม่ติดในรส ฝึกให้ได้บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆนะต้องหลีกเล้น และต้องทำความสงบใจในภายในอยู่เสมอ จำเอาไว้เด้อ ต้องหลีกออกเล้นทำความสงบใจในภายในอยู่เสมอ เราต้องเป็นผู้ทรงธรรม เล่มสิบเจ็ดข้อยี่สิบหกหน้าสามสิบแปด แล้วก็พิจารณาอัสสาทะสูตรอัสสาทะคือ ลดลดเพลิดเพลินยินดีกับมันนะ <coughs> เธอต้องพิจารณาเห็นคุณและโทษของมัน นะ และทำเครื่องสลัดออก คุณและโทษ และเห็นทำเครื่องสลัดออกจากเนี้ย จากตัณหาจากความโลภเพราะมันไม่อิ่มไม่เต็มไง เธอต้องเห็นคุณ คุณก็มันเออโอ้โหมัน มันกำหนัดดินดีอันนี้คุณของมัน แต่มันไม่เที่ยง เธอนึกถึงตัวเธอยิ่งเป็นผู้หญิงนี่ชัด ผู้หญิงมันโตเป็นสาวเร็ว แต่ก็แก่เร็ว เพิ่ม สามสิบก็เริ่มแก่แล้ว แต่ผู้ชายสามสิบมันยังเจ๋ง นะ คุณมันเป็นอย่างนั้น มันเปล่งปลั่งมันมีพลังมีอะไรแต่โทษล่ะ โทษมันจะแปรปรวนอยู่เสมออยู่ตลอดเวลา มันจะก่อโทษก่อภัยให้เธอเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่กว่าเธอจะรู้สึกตัวก็ สายซะแล้วหมดแรง ส่วนใหญ่จะคนแก่นั่นแหละ แต่คนแก่ก็หลงอีก ไปศึกษาธรรมที่ผิดทางเรียกมิจฉาทิฏฐิ ก็ไปหลงวนเวียนนะนะไปชอบสิ่งที่มันไม่ถูก เป็นมิจฉาทิฏฐิ ก็เลยทำให้หลงกันไปใหญ่นะ ออกจากวัฏฏะไม่ได้ เห็นคุณและโทษและธรรมมันเป็นเครื่องสลัดออก นะ คุณของมันคือเราจะมีสุขโสมนัส บอกแล้วสุขโสมนัสที่เราได้เสพได้สมใจ แต่พอมันแปรผันไปเราก็ทุกข์แล้ว เครื่องกำจัดออกคืออะไร กำจัดฉันทราคะ จะกำจัดยังไง ฉันทะก็คือ เป้าหมายให้มีราคะ กำจัดออกไป มันกำปั้นทุบทุบดินนะ จะต้องไม่มีเธอต้องใช้สมถะกดกดข่มไว้ก่อน เป็นเพศตรงข้ามก็เหี่ยไปมอง พระเจ้าบอกเหี่ยไปมอง พระเจ้าบอกว่า รูปรสกลิ่นเสียง สัมผัสใดเนี่ย มันไม่สู้เท่าเพศตรงข้ามหรอก เอาว่าเธอจริงไหม ผู้หญิงตอนสาวๆอ่ะถูกกันเนี่ย ไม่ได้เรื่องพอไอ้หนุ่มถูกอ่ะโอ้ซูซ่าซูซ่า อาตมาในตอนหนุ่มๆนี่เคยเลย ขึ้นรถเมล์ จำได้แม่นเลย ไอ้ผู้ชายนะตาดีนะ โอ้อ้วนท้วนสมบูรณ์ ช่วงนั้นมันร้อนด้วยนะนั่งใกล้กัน โอ้อึดอัดจังเลยเนื้อเหงื่อเหงื่ออึดอัด เพราะมัน มันเนื้อเดียวกัน แต่พอผู้ชายแต่พอผู้หญิงโอ้ผิวดำเลยนะ นั่งใกล้กัน พอเนื้อพอมาถูกเนื้อเราซูซาซูซา มันผิดกลิ่น โอ้อะไรวะ ไอ้ผู้ชายเนื้อขาวไม่ซูซ่าไอ้ผู้หญิงดำๆซูซ่า เห็นไหม มันผิดกลิ่น แหมมันมันมันเอาตำราหลายอย่างมาเยอะนะแก่แล้วนิทานเยอะ <coughs> อาดัมกับอีฟอะ พอเกิดมาเจอ เขาก็เอาใบไม้มาปิดนะ แต่ความจริงไม่มีอะไรหรอก เขาก็เพ่งสิ ไอ้หุ่นผู้หญิงก็เพ่งผู้ชายไอ้ผู้ชายก็เพ่งผู้หญิง เพราะมันไม่เหมือนของตัว พอเพ่งแล้วก็ อยากแตะต้องเลยทีเนี้ย พุทธเจ้าบอกนี่แหละ รูปรสกลิ่นเสียงใบจากเพศตรงข้ามนี่โอ้โห ไม่มีใครเกิน อย่าไปมอง แล้วถ้าจำเป็นจะมองอ่ะ ก็อย่าไปพูดด้วย มองได้ อย่าไปพูดด้วย ทำไมไม่มองได้ดี พอมองเดี๋ยวคิดแล้ว คิดปรุงไปเรื่อย <coughs> มีลูกศิษย์ ไม่ใช่ลูกศิษย์อะไรเป็นนักบวชเนี่ยมาคุย บอกพันเต ผมเห็นผู้หญิงเลยผมจับแก้ผ้าหมด คือใจคิดเนี่ย ให้เขาโปแก้ผ้าหมด <coughs> ต้องดึงออก <coughs> อย่ามอง ถ้าจำเป็นจะมอง อย่าพูดด้วย จำเป็นจะพูดด้วยทำไงพระนนท์ถามพุทธเจ้า จะพูดด้วยก็ต้องตั้งสติ เนี่ย เห็นก็อยู่เนืองๆ เมื่อเกิดความใกล้ชิด พอใกล้ชิดก็สนิทสนมสิ สนิทสนมบ่อยๆบ่อยๆเข้า มันรู้สึกว่าขาดไม่ได้แล้ว มันสนิทกันแล้วอ่ะ ขอให้เจอหลังคาบ้างก็ยังดีวะ เนี่ย <coughs> เนี่ยให้ตัด กำจัดฉันทราคะ ก็ไว้พอสมควร เดี๋ยวขอหน้ามา มาพูดถึงพระสูตรเกี่ยวความเบื่อหน่าย นะ คราวนี้ก็อนุโมทนาสาธุ
ก็เป็นไปตามเป้าหมายในตราประทับของมูลนิธิจิตธงธรรม คือเพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับที่พิสูจน์ได้ ติดตามฟังได้ที่ช่องมูลนิธิจิตธงธรรม ถ้าท่านมีปัญหาก็ถามได้ จะมีการตอบปัญหาที่ YouTube ช่องมูลนิธิจิตธงธรรมเหมือนกัน ถ้าท่านเห็นว่าธรรมะนี้เป็นประโยชน์ ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ในกลุ่มเพื่อนๆต่อๆไปได้ เพื่อนๆจะได้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามผู้ติดตามฟังไปด้วย เปรียบเสมือนท่านมีปัญญาดุจแสงสว่างจากการจุดเทียนหลายๆเล่ม แสงสว่างก็จะสว่างไสวรอบบ้านท่าน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า แสงสว่างใดจะเสมอแสงสว่างด้วยปัญญาไม่มี แสงสว่างด้วยปัญญาจะเกิดแก่ท่านรวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องและมวลมิตร ซึ่งจะเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องเสียเงินเลย อนุโมทนาบุญนะเจ้าค่ะ